เอา โอ้หม้อใหญ่นะครับ เติมกินได้เลยเอ้า สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมพรานบ้านนะครับ แล้วก็
แจ๋วหวานเจี๊ยบครับ
นะพรานบ้านก็เพิ่งกลับจากป่านะครับ กลับจากป่ามา เมื่อวานตอนเย็นนะ
ครับ
เราเพิ่งก็ไปอยู่ป่านะครับ ช่วงนี้อากาศก็ปกตินะครับฝนไม่ตกนะครับ แต่ว่าแดดร้อนนิดนึงนะช่วงกลางวันอาจจะมีแดดนิดนึงเนาะ
ร้อนร้อนนิดหนึ่งถึงร้อนมากครับ
ร้อน ครับนั่นแหละก็ร้อน ร้อนจริงๆนะครับ ต้องไปเล่นน้ำกัน ก็ว่าจะพาเด็กๆไปเล่นน้ำนะครับ เด็กๆที่ไปด้วย แต่ว่าเด็กๆก็กลัวน้ำวิ่งผ่านเฉยนะครับ กระโดดบุ้มบุ้มบุ้มนะครับ เหมือนที่พานบ้านลงคลิปไปนะครับ เด็กๆก็ยิ่งเล่นเฉยๆนะครับ ไม่กล้าลงน้ำว่าจะจับไม่ให้จับนะครับว่าจะจับไปอาบน้ำด้วย นะวันนี้นะครับพานบ้านก็ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุนงบประมาณนะครับ ในการซื้อเครื่องในหมูนะครับพานบ้านก็ซื้อเครื่องในหมูมาต้มนะครับ แล้วก็หุงข้าวไว้ให้เด็กๆนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ ก็ซื้อทั้งเครื่องในหมูและก็เครื่องในไก่นะครับ แต่วันนี้เราต้มเครื่องในหมูก่อน นะครับ เด็กๆก็นานๆได้กินทีนะครับ ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ สนับสนุนงบประมาณมาผ่านบ้าน ก็เอามาซื้ออยู่แล้วนะครับใช่ไหมน้องแก้ว
ครับ
ไม่พลาดนะครับ เราก็ เห็นเด็กๆได้กินอิ่ม พวกเราก็ภูมิใจ
มีความสุขนะเราก็มีความสุขไปด้วยครับ
มีความสุขนะครับเพราะว่าเราคนดูแลนะครับ เราคนดูแลได้เห็นเด็กๆได้กินนะครับ ได้กิน อิ่มนะครับ นอนหลับสบายแล้วก็คนดูแลก็มีความสุขนะครับ ก็ให้ตลอดนะครับ ให้กินแล้วก็ดูแลน้องๆตลอดนะครับ ไม่ว่า จะเจ็บไข้ไม่สบายนะครับ เราก็ดูแลนะครับ เด็กๆของพวกเราที่อยู่กับพวกเราเยอะนะครับ เยอะจริงๆนะก็ถือว่าเยอะ นะครับ โชคดีนะครับ ที่เราทำหมันไว้ให้นะครับ ถ้าไม่ทำหมันนี่โอ้แย่นะครับ ถือว่า เลี้ยงเยอะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าน้องๆเยอะเกินใช่ไหมน้องแจ๋ว
ครับ
โอ้โหขนาดที่อยู่ตอนนี้นะครับ เหลือประมาณ18ตัวนะครับ ไม่รวมกับของ หมูปังนะครับ รวมของหมูปังนี่29นะครับ เพราะว่าที่เราเลี้ยงนะครับ ก็มีเจ้ายาวนะครับ เจ้ายาวเป็น
จ่าฝูง
จ่าฝูงนะครับ เป็น ตัวใหญ่เป็นตัวนำนะครับ แล้วก็อันนี้เจ้าสีหมอกนะครับ เจ้าสีหมอกเดี๋ยวก็สิงห์น่าจะเอากลับไปที่บนด้วยนะครับ เจ้าสีหมอกก็วันก่อนนะครับ สิงห์ก็ให้คุณหมอมาฉีดยาเรียบร้อย นะครับ เพราะว่าสีหมอกนี่ก็เป็นลูกของแม่รจนานะครับ ลูกของแม่รจนาเป็น หมาของพรานบ้านที่เอามาจากร้อยเดิมนะครับร้อยเดิมของพรานบ้าน พอเอามาแล้วเขามาคลอดลูกอยู่ตรงนี้นะใช่ไหมน้องแจ๋วก็จะมี
ครับ
แม่บัวบานบัวลอยนะครับ บัวบานบัวลอยแล้วก็ สีหมอกเจ้าเมฆและก็ปุกปุยนะครับ5ตัวที่เป็นลูกของแม่รจนานะครับก็พอดี สิงห์เขาจะเอากลับอุบลด้วยนะครับเพราะว่าเขา ทำคอนเทนต์ประจำนะครับกับเจ้าสีหมอกใช่ไหม เขาก็เลย จะพากลับไปด้วยนะครับ ผมว่านะครับ สิงห์เขา ก็อยู่ด้วยกันนะครับ ก็พอดีเขาจะ มีนะครับก็ถือว่าช่องเขาเติบโตพอสมควรนะครับ ก็อาจจะเพราะว่าเขามีความสามารถนะครับในการทำคลิป ที่น้องๆอาจจะรับดูรับชมนะครับ เยอะหน่อยนะครับเขาก็เลยถือว่าประสบความสำเร็จเนาะใช่ไหมน้องแจ๋ว ก็ไม่ว่ากันนะครับเขาก็ลาออกเพื่อที่จะไปนะครับทำคลิปอยู่ที่บ้านก็อาจจะพอได้ใช้จ่ายนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าให้น้องเขาเอาไปต่อยอดนะครับให้น้องเขาเอาเจ้า สีหมอกนะครับไปต่อยอดแล้วก็ไปทำคลิป นะครับก็ไม่เป็นไรพานบ้านก็เขาก็มาคุยกับพานบ้านแล้วนะครับพานบ้าน นะครับให้น้องเขาไปนะครับไม่เป็นไรเพราะว่าน้องๆเรายังเยอะนะครับเราเลี้ยงเยอะดูแลเยอะ เนาะ ไปวิ่งเห่าคนวิ่งนะครับก็พอดีมี พี่ๆเขามาวิ่งนะครับออกกำลังกายนะช่วงเย็นพานบ้านก็เพิ่งไปเล่นตะกร้อกลับมานะครับไปเล่นตะกร้อกลับมาแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าเจ้าสีหมอกไปอยู่บนนะครับบางที ถึงเจ้าสีหมอกนะครับ เจ้า อ้วนนะครับจะไปอยู่อุบลก็อยู่ไม่ไกลนะครับอยู่ไม่ไกลจากบ้านของพานบ้านนะครับห่างกันก็ไม่ไกลนะครับเดินทางก็ประมาณแค่10 กิโลดูเด็กๆหวงข้าวนะครับอยากกินข้าวแล้ว <laughs> เดี๋ยวพานบ้านก็ไปเยี่ยมได้นะครับไปเล่นด้วยได้นะครับเจ้าสีหมอกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเอาไปต่อยอดนะครับในการทำคลิปอยู่แล้วเพราะว่าสิงห์ เขาเป็นคนนะครับทำคลิปกับเด็กๆนะครับส่วนพานบ้านนี้ชอบเป็นคนดูแลนะครับส่วนมากจะดูแลซะมากกว่าเนาะน้องแจ๋วเนาะเนี่ยเหมือนพานบ้านกับน้องแจ๋วนะครับจะชอบดูแลให้อาหารอะไรประมาณนี้นะครับดูแลเจ็บไข้ไม่สบายประมาณนี้นะครับส่วนสิงห์เขาคือทำคลิป ตัวไหนที่ เชื่องนะครับตัวไหนที่เชื่องตัวไหนที่แสนรู้เขาก็จะเอาไปทำใช่ไหมน้องแจ๋วก็จะไปทำคลิปนะครับก็ถือว่าเป็นการต่อยอดก็ไม่เป็นไรนะครับพานบ้านก็ให้เขาเอาไปดูแลนะครับไปดูแลแล้วก็ไปทำคลิปด้วยนะครับก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าของเรายังเยอะนะครับน้องๆที่อยู่กับพานบ้านนี้ยังเยอะนะครับ ก็ถือว่าจะช่วยกันนะครับก็บ้านใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาพานบ้านเดี๋ยวก็จะพาไปเยี่ยมนะครับพาไปเยี่ยมไปชมบ้านสิงห์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็พาไปเที่ยวนะครับไปทำคลิปไปเล่นนะครับ ไปกินกับข้าวบ้านสิงห์นะครับไปกินต้มไก่แซ่บๆเนาะ
<laughs>
น้องแก้ว เดี๋ยวไปกินต้มไก่แซ่บๆนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้อะไรเยอะนะครับ ก็มีต้มเครื่องในหมูนะครับ เดี๋ยววันหลังค่อยต้มเครื่องในไก่ วันนี้ต้มเครื่องในหมูก่อนนะครับคลุกข้าวเหมือนเดิมนะครับ ก็มาให้เด็กๆยามเย็นๆนะครับ หลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับ ออกจากเวรจากยามนะครับ ก็มาให้อาหารเด็กๆนะวันนี้อาจจะเกือบเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าๆนะครับ ใช่ไหมน้องแจ๋ว
ใช่ครับ
โอเควันนี้ได้กินเต็มอิ่มนะครับหุงข้าวดูเอาข้าวให้ดูหน่อยโอ้โหดู
เต็มหม้อเลยครับ
นะครับเต็มหม้อเลย อันนี้หม้อเบอร์7นะครับ ส่วนหม้อใหญ่นี่น่าจะใหญ่เหมือนกันเอาใส่เลย
น่าจะเบอร์ 10ได้เนาะพี่เนาะ
อันนี้น่าจะเบอร์10 นะครับใหญ่เทใส่เลย
ใส่นะ ไอ้คุยลงเบาๆนะ
เดี๋ยวเอามือเลยนะครับ พอเด็กๆของเราได้กินนะครับ เดี๋ยวกลางคืนนะครับ เวลาเราไปเข้าเวร เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเวลาเข้าเวรเนาะ
ครับ
พอเด็กๆวิ่งตามนะครับ ไม่ได้ไปไหน เข้าเวร
ไป ตามไปเฝ้าเป็นเพื่อนเราได้นะ
ครับตามไปเฝ้าเป็นเพื่อนนะครับเข้าเวรไม่หลับนะครับ
อุ้ย
เพราะว่าเราได้เล่นกับเด็กๆถือว่าเป็นความสุขนะครับ เป็นความสุขเราได้เล่นกับเด็กๆร้อนนิดหน่อยไหม
ร้อนนะ ร้อนอยู่นะครับ
ดูนะครับเนื้ออุ้ย ยังร้อนนะครับ เพราะว่าเราต้มช่วงเย็นๆเนาะ
ก็เพิ่ง แต่ว่าเราก็ยกลงตั้งเป็นครึ่งชั่วโมงก็ได้เนาะยังไม่หายร้อนนะครับ
ยังไม่หายร้อนเลย เดี๋ยวรอก่อนนะครับ นะครับ อันนี้ปรุงเสร็จแล้วดู <laughs> มือเจ้าของคนนะครับ ดู ก็ มาเยอะนะครับ เครื่องในก็ประมาณ3 กิโลนะครับ ที่เราซื้อ นะครับ ก็เอามาให้เด็กๆพอได้กินนะครับ เดี๋ยวก็จะแบ่งเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวแบ่งไปให้ เจ้าสองขาด้วยนะครับ ฝั่งนู้นได้กินแน่นอนนะครับ อยู่กับพรานบ้านๆนะครับ เราหุงข้าวก็น้องๆได้กิน ทั่วถึงอยู่แล้วนะครับ ให้ได้กินทุกตัวนะครับ ทั้งฝั่งเจ้าสองขาฝั่ง กุดหลวงตาด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งของเรานะครับ มีเยอะนะครับเด็กๆของเรา เอา ได้กินนะครับ เอาเลยนะน้องแก้วเนาะ
เอาเลยครับไอ้
เดี๋ยวได้ละ มา นะดูอันนี้เราก็จะแบ่งไว้ให้เจ้าสองขานะครับ แล้วก็ฝั่งกุดหลวงตา ส่วนอันนี้นะครับ เราจะให้ตรงนี้ดูนะครับเยอะมากๆโอ้ นะครับ แต่ว่าบางทีนะครับ บางทีเราก็ ไม่ได้อยู่นะครับ บางทีเราก็ไม่อยากถ่ายในพื้นที่นะครับ ตรงที่เราปฏิบัติภารกิจนะครับ บางทีเราก็จะเอาให้แต่ตรงนี้แล้วก็เก็บไว้แล้วก็ไปให้ต่างหากนะครับ บางทีเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ไม่ได้ลงคลิปประมาณนี้ก็ ขออภัยนะครับ พี่ๆทุกๆท่านที่อยากดูน้องๆทุก ๆ ตัวนะครับ อยากเห็น ความสวยหรือว่าการเจริญเติบโตของเด็กๆนะครับ บางทีเราก็ ไม่ได้ถ่ายนะครับ แล้วก็อาจจะถ่ายแต่ช่วงนี้นะครับ เพราะว่า เป็นที่โล่งนะครับเราก็สามารถถ่ายคลิปได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้ กระแสมาแรงนะครับ <laughs> ในพื้นที่ก็ไม่อยาก นะครับไม่อยากถ่ายคลิปประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ก็มาให้อยู่แล้วนะครับน้องๆได้กินอิ่มทุกตัวนะครับเดี๋ยวเราก็แบ่งไว้ให้อยู่แล้วนะครับได้กินเด็กๆนะได้กินอิ่มนอนหลับอยู่แล้วนะครับกลางคืนเดี๋ยวพาไปเข้าเวรเข้ายามช่วยเราครับผม ลุยเลย
นี่ครับ เจ้าสีหมอกหรือน้องสีหมอกครับ พระเอกสีหมอกจะไปอยู่อุบลแล้วครับสีหมอก กินข้าวกินข้าวไป ไปแล้วไป
นี่แหละที่มันลงมา นี่เจ้ายาวเจ้ายาว
เด็กๆก็นอนคอยแล้วครับ นอนคอยกินอาหารแล้วครับ
ขนุน พยุงอันโน้น <laughs> ปุ้ย นะครับเด็กๆของเราติ๊กดี เอานะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้มาอยากให้เด็กๆกันเลยนะครับผมโอ้โหเยอะจริงๆ โอ้ตัวยาวจะกัดเด็กเอา ลุยเลย เอา เอาทีนี้เอา โอ้หม้อใหญ่นะครับ เติมกินได้เลยเอา เอาลุยเลย ไปกินอิ่มกินอิ่ม ให้นอน เอาลุยลุย เอา เนี่ยครับเด็กๆของเรา ก็ยังอยู่ครบนะครับ อันนี้เจ้าเมฆปุกปุยนะครับ ลองกอง อันนู้น นะครับบัวบานตัวเดียวเลยขนุน นะครับมะลิก็ยังอยู่ อันนี้ พยุงนะครับโน่นเจ้าจิ๊กกระดุยครบนะครับเจ้าโชคเจ้ายาวโน้นแม่หนูแล้วก็แพนด้าเล็กแพนด้าใหญ่นะครับ ได้กินได้กินนะครับ เด็กๆได้กินอิ่มเอา แซมเอา กินเลยกินเลยนะครับเยอะเยอะ เด็กๆยังอยู่เยอะนะครับ เอากินให้อิ่มกินให้อิ่ม ถ่ายผม โอ้ครับเด็กๆกินมามา เร็วๆเร็วๆ เอาให้อิ่มเอาให้อิ่ม ตัวไหนครับที่กินอิ่มเขาก็จะ เดินไปเล่นนะครับ แต่ตัวไหนที่ยังไม่อิ่มเขาก็จะมากินนี่ อันนี้ที่เราเก็บมาจากป่านะครับ น้องพยุงกับขนุนนะครับ เอาเจ้ายาวมาแย่งอีกแล้ว <laughs> เจ้ายาวตัวใหญ่กว่าเพื่อนนะครับโอเคให้เด็กได้กินเดี๋ยวเราจะไปให้ฝั่งเจ้าสองขาเนาะ ทีนี้ เด็กได้กินอิ่มแน่นอนนะครับผมไปกันเลย เนี่ย นี่เลยก็ได้ ไปอันนี้เราเทใส่แล้วนะครับเดี๋ยวไปให้เจ้าสองขาทีนี้ กินเลยเด็กกินเลย เฮ้ยตัวชนะวะ เอามาเลย
น้องมินจังกับ น้องผักบุ้งครับแม่ผักบุ้ง
เอา
เอ๊ะไปกินไป
เอา
ไปอย่างนั้นเลย
เอา นี่นะครับ เอาเร็วๆพอดีนะครับเจ้าสองขาเขาใส่กรงไว้ นะครับพอเดี๋ยวเขาเตรียมเอากลับบ้านนะครับก็เหลือให้พวกนี้ก่อนอันนั้นเขาให้พิเศษแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ไปกินเอากิน นี่ยังอยู่นะครับแม่ ผักบุ้งผักบุ้ง
แม่จะอ้วนหน่อยเนาะ
แม่จะอ้วนนะครับแม่ผักบุ้งแล้วก็เจ้ามือจัง อันนี้เจ้าด่างเล็กนะครับแล้วก็ แม่โจรสลัด
โจรสลัด
นะครับเจียงโจรสลัด นะโอ้โหกินแป๊บเดียวเขาก็อิ่มแล้วนะครับ
อิ่มแล้วครับ
พอได้กินอาหารเยอะ อิ่มแล้วเขาก็จะเดินออกไปเองนะครับ ได้โอเคทีนี้เดี๋ยวไปให้ฝั่งโน้น ขอบคุณหลวงตา นะเจ้าอ้วนของเจ้าอ้วนไป อันนี้จะกิน ได้เลยละ แต่เอาใส่นี่ นะ เอาใส่ยังไงนี่ เก่ง นี่ทายอยู่ แต่เอาใส่ยังไงนี่ ยาไอ้สองขายังไงนี่
นี่ครับ น้องสองขาก็ เอามาให้กินอยู่หน้ากรงครับ ต้องขังน้องไว้ครับเพราะ น้องจะเดิน ลากขาแล้วขาจะเป็นแผลอีกหน่อยเนาะ
ไม่เขาจะพาเดินทางแล้วครับ เขาจะพาเดินทาง
อ๋อ
ไปอยู่กรุงเทพ
ครับ
อันนี้เจ้าสองขา เราให้กินในกรงเลยคือเขาจะซ้อมไว้ก่อนซ้อมให้อยู่ในกรงก่อนนะครับ
ให้กินหน่อยเนาะ
เผื่อเดินทางจะได้ชินนะครับ น้องจะได้ชินนะครับในการเดินทางเวลาเดินทาง ไกลๆนะครับจะได้รู้จักวิธีที่เคยอยู่ในกรงนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ปล่อยออกนะครับเดี๋ยวให้กินอิ่มก่อนโอเคไปเดี๋ยวไปต่อเรา
โอเคเลยครับ
นี่แหละเนี่ยหลงมาแล้ว มาจากห้องครับ
นี่ จะอ้วนครับน้องอ้วนกินขนมอยู่ครับอ้วน
อ้าวนี่จะหลง ลุยลุยจะหลง
<laughs>
ไปเลย กินกับเจ้าอ้วน
หลงกับอ้วนครับกินด้วยกัน
เอาแกะไม้นิดนึง
กินด้วยกันอย่ากัดกันนะเด็กๆ
กินด้วยกันสองตัวเยอะเลย โอ้เอาให้อิ่ม
โอ้ยอร่อยเลย
อันนี้เจ้าอ้วนก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเจ้าอ้วนเขาก็จะพา
อร่อยเลยครับ
ไปอยู่บนเหมือนกันนะครับเจ้าอ้วนแต่ว่าเจ้าหลง ยังอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่กับเราอยู่นานนะครับ ไปให้กินแล้วนี่ กินด้วยกันนะครับรักกันดีไป เดินต่อ เจ้าอ้วนอ้วนมา โอ้มามามา ดีใจมากดีใจมาก จะได้กินข้าว
กินข้าวกินข้าว
ยังไม่กินยังไม่กินขาดเลย นะครับ
อ้วน
ได้กินนะครับ
อ้วน
กับแม่ศรีนินนะครับ ได้กินอิ่มนะครับให้แล้ว โอเคไปน้องแก้ว นี่เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ โอ้สักเกลี้ยงเลย หมดพอดีนะครับ ดูหม้อของเรา เอาให้จนหมดเลยนะครับได้กินทั่วเลยทั่วทั้งน้อยเลย ไป โอเคนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีไปเดี๋ยวไปทางนู้นต่อ ดู หลังจากกินอิ่มนะครับจะกินกันดี
<laughs> จิ๊กดิ
บัวบานบัวบานนอนนิ่งเลย
จิ๊กดิอิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้วนอนเลย
อิ่มแล้วไหมบัวบาน
โอ้ยลิลลี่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 ไปไปมาลิลลี่มาไป ไปแล้วมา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  โชคโชคมานี่มามา กินอิ่มเด็กๆก็ นอนสบายเลยครับ
โอ้โหเจ้ายาวจะมาเลียแล้ว นะครับก็วันนี้ก็ให้อาหารเด็กๆเรียบร้อยนะครับโอ้โหมาลุมมาตุ้มมาโฮมแท้เด็กๆนี่เจ้ายาว
นั่งลงนั่งลง
ตีก่อน
นั่งลง
เจ้ายาวนี้เป็นนะครับตัวใหญ่กว่าเพื่อนชอบตามผ่านบ้านโอ้โห
สีหมองมานี่สีหมองมา
แล้วอันนี้อะไรนี่ <laughs> ลองกองลองกองนะครับหรือว่าบางทีเขาก็เรียก ส่วนจ่าชาตินี่จะเรียกว่าน้องสีนวลนะครับดูชอบเลียโอ้โหไม่ไหวนะครับ ถ้ามานั่งข้างล่างนี่ไม่ได้นะครับน้องๆเยอะเหลือเกิน
จะขึ้นทำไม โอ้ย
นะวันนี้ก็พรานบ้านก็หลังจากปฏิบัติภารกิจเสร็จนะครับข้าวนะหุงไว้ตั้งแต่
โอ้ย
ตอนสายๆเลยนะครับวันนี้
ลงก่อนลงก่อน
โอ้โหดู <laughs> เห็นไหมนะครับเด็กๆได้กินอิ่มก็อารมณ์ดีนะครับอยู่กับพวกเรานะถึงเราไม่อยู่ก็ยังมีลุงพรนะครับที่ช่วยดูแล
โอ้ยนั่งลงนั่งลง
นะครับ
ไว้ก่อน
ลุงพรนี่จะเป็นพ่อครัวตลอดนะครับ ถ้า เราไม่อยู่นะครับลุงพรจะให้อาหารอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่าลุงพรก็เป็น พี่ชายของพรานบ้านๆนะครับโอ้ มาหัน ให้เขาดูอย่างจังเลย เจ้าแพนด้าโอ้โห
สีมองไหม
ยาวๆกินอิ่มแล้วดีใจนะครับ
เจ้ายาวเจ้ายาวนี่
มาพี่หมอเข้ามาไหม
เลียหูเลียหัว เต็มไปหมดเลยครับ นั่งลงเฉยๆ
นี่แหละครับก็เป็นความสุขนะครับที่เราได้เห็นเด็กๆได้กินอิ่ม
สีหมอกมัน
นะครับเด็กๆได้กินอิ่ม เห็นเด็กๆได้กินอิ่มมีสุขภาพดีนะครับเราก็ภูมิใจ
นั่งลง
นะครับคนดูแลก็ อิ่มอกอิ่มใจนะครับเด็กๆของเรานะ
ไม่ต้องกัดพี่ไม่ต้องกัด
อยู่ด้วยกันนะครับไม่ได้ไปไหนเรามีอะไรเราก็มาแบ่ง ให้เด็กๆกินนะครับได้ข้าวมีข้าวขนาดข้าว ที่เรานะครับไปอยู่ป่าอยู่เขานะพวกเราอยู่ป่าอยู่เขายังยอมนะครับยอมที่จะแบกมาให้เด็กๆเนาะใช่ไหมน้องแจ๋วเพราะทำไมเพราะเราเป็นห่วงเด็กๆนะครับถึงเราอยู่ด้วยกันมานานนะครับผ่านบ้านตั้งแต่มาเป็น
ครับ ได้ครับ โอ้โห
ทหารก็อยู่กับเด็กๆตลอดนะครับไม่ได้ไปไหนเลย
นั้น
เลี้ยงตั้งแต่แม่ของนะครับแม่รจนานะครับตั้งแต่แม่โอเล่แม่นะครับ หลายๆตัวนะครับเป็น20-30 ตัวแล้วนะครับ
อย่ากัดอย่ากัดพี่เจ็บ
คิดดูว่าผ่านบ้าน เพราะว่าอยู่ตั้ง10 กว่าปีแล้วนะครับเพราะว่าเลี้ยงเด็กๆมาตั้งนานนะครับเลี้ยงมาตั้งแต่อยู่จะเนะนะครับจะเนะมาลือเสาะนี่8 ปีแล้วนะครับก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะครับเลี้ยงเด็กๆรักและก็ดูแลเด็กๆตลอดนะครับไม่ได้ไปไหนโอ้โหนี่ ตัวนี้นี่ยิ่งนะครับไม่ไปไหนเลยนะครับแพนด้านี่
สีมองนี่น่าหยิกมาก
ชอบนะครับนี่ อยู่กับพวกเรานี่ชอบมากๆนี่แพนด้าทั้งแพนด้าเล็กแพนด้าใหญ่
โอ้ โอ้กัดกัดแขนกัดแขน
นะครับ สนิทอยู่แล้วไปป่ารอบที่แล้วก็ไปด้วยนะครับ ว่าจะพาไปอาบน้ำนะครับว่าจะจับให้ไปอาบน้ำไม่กล้าจับ ไม่ให้จับนะครับวิ่งวิ่งอย่างเดียว
โอ้จะหยอก
เผลอไม่ได้จะหยอกอย่างเดียว
อย่างเดียวเลยครับโอ้ขึ้นแล้ว
ลงข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวต้อง
ขึ้นก่อนแล้ว
คุมไว้นะ
โอ้ยกัด
ยาวๆนั่งเข้าเวรให้
อืม
เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวให้เข้าเวรให้อีกนะครับช่วยเข้าเวรเด็กๆนะเพราะว่าไม่ได้นะครับกลางค่ำกลางคืนก็ช่วยเป็นหูเป็นตาให้พวกเรานะครับ
ถึงแล้ว
พี่ๆพวกเราพักผ่อนนะครับก็ให้เด็กๆเป็นเวรเป็นยามแทนนะครับเพราะว่าเรา เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอย่างดีเลยนะหายากนะครับจะได้กินต้มเครื่องในหมูต้มเครื่องในไก่นะครับบางทีมี เครื่องในวัวเราก็เอาให้กินใช่ไหมน้องแจ๋ว
ครับ
มีอาหารมีขนมนมเนยก็เอามาให้เด็กๆนะครับ เพราะทำไมเพราะเราอยู่ กับเขามานานนะครับสนิทเหมือนลูกนะครับเลี้ยงเหมือนลูกเลยนะ เห็นเขาไม่ได้กินแต่ละวันนี้ก็เราก็สงสารนะครับสงสารเพราะว่าเราเคยเอาให้กินเนาะ
ใช่ครับไอ้
ก็อยู่ด้วยกันนะครับวันนี้ก็น้องแจ๋วก็ว่าง เพิ่งว่างจากภารกิจนะครับผ่านบ้านก็ ไปปฏิบัติภารกิจมาเหมือนกันนะครับก็เลยมีเวลา นะมีเวลามาให้อาหารนะครับก็มาต้มเครื่องในหมูนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุน
ขอบคุณคร
นะครับงบประมาณ
ับ ขอบคุณครับก่อนเร็ว
นะ ให้พวกเรา ในการที่มาดูแลเด็กๆนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอาหารกระป๋องต่างๆนะครับหรือว่าอาหารเม็ด
ขอบคุณครับก่อน
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ เป็นพวกเครื่องในไก่เครื่องในหมูนะครับเด็กๆชอบมากนะครับกินจนหมดนะครับกินจนเกลี้ยงเลย
ไอ้ขี้อ้อนมากเลยครับ
เดี๋ยว
คือมานอนตักเลยครับ
มานอนที่อด อย่าลืมนะครับอย่าลืมขอบคุณ
ขอบคุณก่อนแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณผู้ใหญ่ใจดี
บ
นะครับก็อย่าลืมอวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับเด็กๆได้กินอิ่มเห็นไหมดูตัวอื่นกินอิ่มเขาก็นอนเล่นสบายนะครับแต่อันนี้ขี้อ้อนหน่อยนะครับแพนด้ากับเจ้าสีหมอกนี่ขี้อ้อนนะครับชอบมาเล่นกับพวกเรา
อะไร ครับ
ก็อย่าลืม ครับ นะ อย่าลืมนะครับ อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เด็กๆนะให้เขาโชคหมานถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยนะครับไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามก็ยังดีนะครับเผื่อจะได้เผื่อแผ่มาให้เด็กๆด้วยนะครับจะได้กินอาหารอร่อยนะครับได้กินของดีๆนะครับ ถึงจะผ่านนะครับใครมาก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านน้องแจ๋วหรือว่าผ่านบ้านๆมาก็ได้นะครับน้องๆของพวกเราก็ได้กินอยู่แล้วนะครับพวกเราก็จะซื้อมาให้เด็กๆแล้วเนาะ
ครับ
น้องแจ๋วอ่ะเดี๋ยวให้น้องแจ๋วฝากขอบคุณหน่อยผู้ใหญ่ใจดีอ่ะ
แถวก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ท่าน เอ็นดูและเมตตาเด็กๆสี่ขาสองขาที่อยู่ที่นี่น้อยเนาะครับ
ครับ
แถวก็ขอให้ท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับ
นะทีนี้ก็พรานบ้านเดี๋ยวนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ ที่สนับสนุนนะครับงบประมาณในการซื้ออาหารมาให้เด็กๆนะครับ เราก็ดูแลนะครับ เราดูแลกันจริง ๆนะครับ ให้เด็กๆจริง ๆ นะครับ เห็นเด็ก ๆ ได้กินอิ่มนอนหลับก็มีความสุขนะครับ สุดท้ายนี้ก็พรานบ้านก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มีสุขภาพร่างกาย นะครับ มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ ถูกหวยรางวัลที่1นะครับ เพื่อจะได้มาแบ่งเด็กๆนะครับร่ำรวยมากๆนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันวันหลังนะครับสำหรับวันนี้พรานบ้านและก็ น้องแจ๋วหวานเจี๊ยบนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันวันหลังนะครับ ผมสำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ไปดิ
ไป
มาอ้อนพี่ทำไมหึ พี่อ้อนมาก ไม่ต้องอ้อนเลย อ้อนอะไรหึมาอ้อนพี่ทำไมหึ